สวัสดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กันใน map Fisch กันอีกแล้วนะครับผมก็ในวันนี้พี่จะมาสอนทำเบ็ดใหม่ท่านผู้ชมมันชื่อว่าเบ็ด Astraeus Serenade นะครับผมก็เป็นเบ็ดกีตาร์ที่แบบว่า passive ตึงมากนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเบ็ดที่สวยด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมขั้นตอนมันจะเยอะขนาดไหนนะก็วันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวกีตาร์นะเดี๋ยวเราจะมาสอนทำก่อนนะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เนาะถ้าใครกดแล้วก็เชิญไปรับชมคลิปกันได้เลย โอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะครับก็สำหรับ quest แรกนะครับเราต้องมาเริ่มที่เมอร์ลินคนนี้นะครับเมอร์ลินนี่นะครับเราต้องเก็บของมาให้เมอร์ลินนะสามอย่างนะผู้ชมเนี่ยถ้าของครบเนี่ยมันจะขึ้นไอตัว choice นี้มาให้เราเลือกนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีเนี่ยเราต้องเลือก ตรงนี้นะผู้ชมให้มันขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้ามันขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเราต้องเลือกตัวนี้นะผู้ชม เนี่ยขอ buff จากเมอร์ลินนะครับ เพื่อลงไปทำด้านล่างนะผู้ชม ไปทำด้านล่างนะครับ ไปทำด้านล่างเนี่ยตกอะไรก็เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับผมเนี่ยเราต้องไปตกไอตัวนี้นะครับผม Radiant Celestial นะครับผมก็ตัวนี้มันจะอยู่ในอัลบั้มนี้นะครับ ในอัลบั้มของ อันเนี้ย ในอัลบั้มนี้ครับ Radiant Celestial เนี่ย อ่ะเราต้องไปตกด้านล่างนะผู้ชม ปึ๊บ นี่ครับเมื่อกี้เราขอ buff มาละเราก็ดำลงไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผู้ชม แล้วก็ ตกตรงนี้เลยครับพี่ตกตรงนี้นะตกตรงนี้ได้เลยนะครับก็เบ็ดที่ใช้ในการตกนะครับผมก็คือเบ็ดอันนี้นะผู้ชม เบ็ดนี้ครับเบ็ด Celestial นะครับเบ็ด Celestial Rod ตัวเนี้ยมันจะติดกลายพันธุ์ Celestial เนาะเมื่อเราทำการตกปลาครบสิบห้าตัวเนี่ยมีโอกาสติด Celestial ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสองนาทีนะผู้ชม แล้วก็ กลายพันธุ์ต่อไปที่เราต้องใช้นะก็คือกลายพันธุ์ของกีตาร์นะครับผมกลายพันธุ์ Serenade นะครับ อันนี้นะ แล้วก็อีกเบ็ดหนึ่งต้องใช้เบ็ดนี้นะผู้ชมเบ็ด Wind Elemental นะครับพี่คิดว่าน่าจะขอเพื่อนได้นะสำหรับไอหินพวกเนี้ย น่าจะให้เพื่อนได้มั้ง ใช้สามเบ็ดนี้นะผู้ชมให้มันติดกลายพันธุ์ทั้งสามอันเนี้ย ตกในถ้ำนี้เนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชม อันนี้บริเซตเนาะกลายพันธุ์ของเบ็ดลมนะครับ อันนี้แล้วก็ อันนี้ Serenade กลายพันธุ์ของเบ็ดกีตาร์ แล้วก็อันนี้ Celestial กลายพันธุ์ของเบ็ด Celestial เนาะนี่นะครับ เวลาอันเนี้ยมันติดเบ็ดอ่ะท่านผู้ชมมันจะลดแท่งควบคุมของเบ็ดเรานะมันจะลดลงเรื่อยๆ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 เลยนะโอเคก็เก็บให้ครบสามอันนะมีสาม buff นะครับ Serenade Blessed แล้วก็ Celestial นะตกให้ครบนะแล้วก็เบ็ดที่ใช้ก็คือเบ็ดกีตาร์เบ็ด Celestial แล้วก็เบ็ดลมครับโอเค ไปขึ้นไปด้านบนครับ ขึ้นไปด้านบนไปหาเมอร์ลินเหมือนเดิมเนาะเพื่อไป craft ของท่านผู้ชม ถ้าของเราครบสามอย่างอ่ะครบสามอย่างนะครับเราก็จะสามารถ craft item พิเศษจากเมอร์ลินได้นะครับ อ่าโอเคได้แล้วท่านผู้ชมได้แล้ว Dusky Dusky Thread นะครับผม ได้ Dusky นี่เป็นด้ายนี้เนาะ โอเค เมื่อเรามีด้ายนี้แล้วอ่ะ กดล็อกไว้ก่อนเลยครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันต้องไปใช้ในการทำเบ็ดนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมให้เราไปต่อที่เกาะไอตัว เกาะคำสาปอ่ะ ไอเกาะที่เราซื้อเบ็ดคัททูลูกันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันไม่เกิดเนี่ย มันเป็นกลางคืนแล้วมันไม่เกิดเนี่ย ต้องดูก่อนว่ามันเป็นฤดูไหน ถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ไอเกาะลึกลับเนี่ยมันจะเกิดเนาะ แต่ถ้าหลังสองฤดูนี้มา มันจะไม่เกิดท่านผู้ชม มันจะมี autumn กับ spring เนาะ autumn กับสปริงที่ เกาะนั้นมันจะเกิด อ่ะ เดี๋ยวเรา เสกให้มันเกิดแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นฤดู autumn นะครับ ใช้ totem totem หมอกท่านผู้ชมเสกให้มันเกิดได้นะครับ ถ้ามันเป็น autumn นะ อ่ะ smoke ครับผม ปึ้ง เดี๋ยวผู้ชมเห็นปะ มันจะเกิดละ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปที่เกาะนั้นก่อนนะผู้ชม ก็เดี๋ยวพี่มาเริ่มที่เกาะแรกนะ เพราะว่าทางไปมันเนี่ยกลัวบางคนสับสนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ให้เราขับเรือมาทางนี้ท่านผู้ชม เนี่ยมันจะเห็นชื่อเกาะเนาะ เกาะคำสาปเนี่ยครับ เนี่ยให้เรามาจอดเรือรอตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผีมันจะเกิดท่านผู้ชม ผีมันจะเกิดตรงนี้เนาะ สำหรับใครเนี่ย ถ้าไม่ทำ quest เมอร์ลินเนี่ย ผีมันจะไม่เกิดนะท่านผู้ชม พี่มาลองรอดูหลายรอบแล้ว <laughs> ถ้าไม่ทำ quest เมอร์ลินเนี่ยผีมันจะไม่เกิด แต่ตอนเนี้ย เมอร์ลินทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผีมันก็เกิด ก็ช่วงเวลาที่ผีมันจะเกิดนะ ก็คือพระจันทร์อยู่ประมาณ บนหัว เขาบอกว่าบนหัวนะ พี่ก็ไม่เคยเห็นกัน ไม่บนหัวก็เกือบเช้านะครับ ก็เดี๋ยวพี่รอแล้วกัน เพราะว่ามันไม่นานหรอก แล้วเราก็ทำการเตรียมของรอไว้ได้เลยนะ ของที่มันต้องใช้เนี่ยมันมีของอยู่สามอย่างนะผู้ชม อย่างแรกนะครับก็คือตัวเนี่ยเรซิน เป็นเรซินธรรมดานะผู้ชม อันเนี้ยพี่ไปตกหาติดกลายพันธุ์เนาะ ไปหาให้มันติดกลายพันธุ์ของไอตัวโนวา เนี่ยไม่ติดกลายพันธุ์มาให้เลยสักอันนะผู้ชม เกลือจัดเลยอะ ตกนานมากตกไปประมาณสิบห้าชั่วโมงละ เรซินเนี่ยก็สามารถหาได้จากเกาะไอตัวมัชโกรฟนะครับ หรือว่าเกาะเห็ดท่านผู้ชม อันนี้มันเป็น item ระดับ secret นะครับ secret ต่อไปก็เป็นปลาตัวนี้ท่านผู้ชม นี่ครับ ปลาลาวา ตัวนี้ก็ตกได้ที่ไอเกาะลอสลิสเบย์เนาะ ในภูเขาไฟเลยท่านผู้ชม ในภูเขาไฟเลย ตัวนี้มันเป็นปลาระดับ secret นะครับ ปลาระดับ secret ก็เดี๋ยวเราต้องมาให้ผีนะ สังเวยให้ผีนะครับผม แล้วก็ของอย่างสุดท้ายท่านผู้ชม driftwood นะครับ ก็เป็นไม้ธรรมดาเนี่ยแหละครับ เนี่ยไม้ธรรมดา แล้วก็ให้ผีไป ก็ตัวนี้ต้องใช้อะไรนะ ต้องใช้เหยื่อลบโชคเนาะในการตกนะครับ หรือไม่ก็ใช้ไอตัวกรงปูดักเอาก็ได้นะครับ ใช้ของสามอย่างนี้เนาะ สามอย่างนี้ก็คือไม้นะครับผม ไม้หนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ไอปลาตัวนี้หนึ่งอัน ตัวนี้ตกที่ลอสซิเบย์เนาะ ในปล่องภูเขาไฟนะครับ การจะตกไอตัวนี้มันต้องใช้เบ็ดพิเศษนะ เบ็ดที่ใส่เขาเรียกอะไรนะ อ่า buff เป็นไอพวก invisible นะครับ ไอ buff invisible หรือไม่ก็ไอพวกเบ็ดที่มันทนความร้อนนะครับ ตกในบ่อลาวาอะไรได้อย่างเงี้ยนะครับผม ถึงจะตกตัวนี้ได้เป็นระดับ secret เนาะ ต่อไปก็เป็นไอตัว เรซินครับ เรซินก็เป็นระดับ secret เหมือนกัน นี่ครับ เป็นเรซินธรรมดาระดับ secret จริงๆอ่ะพี่ว่าเนี่ยท่านผู้ชมมาละ ทีนี้เราก็ทำการโยนเรซินลงไปก่อนเลยครับ อ่ะเรซินหนึ่งอันครับผม อ่ะต่อไปก็เป็น wood นะครับ driftwood driftwood อ่ะใส่ลงไปครับ สองอันแล้วเนาะใส่เรซินก่อนใส่ไม้แล้วก็ใส่ปลานะครับ อ่ะแล้วก็ใส่ปลานะครับ โอเค เรียบร้อยใส่เรซินใส่ไม้แล้วก็ใส่ปลาเนาะ ทีนี้เราก็ได้ของมาแล้วท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเราได้จะเป็นอันนี้มาท่านผู้ชมเขาเรียกอะไรนะคอร์ดกีตาร์ เนี่ยท่านผู้ชมคอร์ดกีตาร์นะครับเราจะได้คอร์ดกีตาร์มา ใส่เรซินก่อนเนาะเรซินธรรมดาไม้ธรรมดานะครับแล้วก็ไอตัวปลาภูเขาไฟ เนี่ยครับเราจะได้เขาเรียกอะไรคอกีตาร์ปะต่อไปเราก็ไปที่เกาะทางเหนือท่านผู้ชมชั้นบนสุดเลยนะอันนี้พี่เตรียมพร้อมใส่เสื้อกันหนาวไว้เรียบร้อยเลย อ่ะเดี๋ยวเราทำการ warp ไปเลยนะครับก็มันเป็นเกาะทางเหนือท่านผู้ชมก็ warp ไปครับ Northern ชั้นบนสุดเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับ ชั้นบนสุด ก็จุดที่เราต้องขึ้นไปรอนะก็คือด้านบนนู้นครับ ตัวนู้นจะเป็น อันนี้ห้าสีเนาะ เป็นหินห้าสี นี่ครับเราต้องขึ้นทางนี้ครับขึ้นไปด้านบนนู้นอ่ะ อ่ะขึ้นมารอบนนี้นะท่านผู้ชม ก็ของที่เราต้องใช้นะครับผมก็จะมี moonwood ตัวนี้นะครับผมตกที่ Snowcap เนาะให้มันติดไอตัวกลายพันธุ์ blessed ครับไอตัวกลายพันธุ์ blessed เนี่ยใช้ไอตัว เบ็ดนี้ตกท่านผู้ชม เบ็ดนี้นะครับ เบ็ด Seraphic Rod นะครับแล้วก็ ปลาอีกชนิดหนึ่งท่านผู้ชม มันเป็นปลาบินนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม ตัวนี้ต้องติด Heaven ครับ ปลาบินตัวนี้สามารถตกได้กลาง ocean เลยครับ ถ้าเราขับเรือไปกลางมันจะขึ้นว่ามหาสมุทรอ่ะก็คือตกปลาตัวนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ไอตัวนี้ต้องใช้กลายพันธุ์ของเบ็ดเบ็ดนี้ครับผมเบ็ด Heaven ครับ กลายพันธุ์ของเบ็ด Heaven ใช้เบ็ดนี้ตกก็คือ quest ที่สองเนี่ยต้องใช้เบ็ดนี้ตกนะครับ ตก Moonwood แล้วก็เบ็ดนี้ตกปลา ปลาบินเนาะ อันนี้ตก Moonwood ที่เกาะ Snowcap อันนี้ตกปลาบินที่มหาสมุทรนะหรือว่า ocean นะครับ โอเคนะโอเคทีนี้เราก็รีวันนะฮะไม่เป็นกลางคืนครับ รีวันให้มันเป็นกลางคืน อ่ะเมื่อเรารีวันให้มันเป็นกลางคืนแล้วทีนี้จะให้ผีมันเกิดท่านผู้ชมเราต้องทำให้มันเป็นลมแรงก่อนนะครับ ให้มันเป็นลมแรงปุ๊บ ปึ้มหลังจากนั้นนะเราก็เอาปลามาถือท่านผู้ชมไอปลาบินของเรานะครับ อ่ะ ปลาบินเดี๋ยวลองถือปลาบินตัวอื่นดิตัวนี้ไม่ออกครับตัวนี้ไม่ออกปุ๊บอ่ะเอ้ยแล้วถือตัวอื่นนะปุ๊บปุ๊บเอาใหม่ไหมเดี๋ยวลองเอาใหม่ดูนะครับปึ้งแต่มันเกิดแล้วล่ะจริงๆให้เลยก็ได้นะแต่พี่อยากรู้อะว่ามันถ้าถือปลาธรรมดาเนี่ยปลาสวรรค์ธรรมดาปลาบินธรรมดาเนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่านะครับ อ่ะเช้าละหายปะไม่หายเหรอ เอ้าปึ้งสว่างแล้วก็ไม่หายนะผู้ชม อุ้ยหน้าด้านอะ <laughs> ไม่แพ้แสงเลยครับเขาบอกทาครีมกันแดดมาเยอะเนาะ โอเค เอช พี มันจะหมดท่านผู้ชม เดี๋ยวโดดขึ้นมาใหม่ได้ไหม อุ้ยสกายล่าเกิดท่านผู้ชมสกายล่าเกิด อ่ะก็เดี๋ยวเอาปลาบินให้เขาเลยแล้วกันนะผมไม่แกล้งละ น่าจะอยู่จนกว่าเราจะให้ของเขาอะ อ่ะก็เอาปลาติด heaven นะครับผมให้เขาหรือปลา blessed ให้ลองให้ปลา blessed ดูดิเอาปะ อ๋อไม่ใช่อ่ะไม่เอาเหรออ่ะแล้วเอาปลา heaven ให้อ่ะ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพอให้ปลาแล้วนะครับถ้าเขาไม่เอานะให้เอานี้ไปให้เขาท่านผู้ชมไอตัว Moonwood นะครับ Moonwood ติด blessed นะครับอ่ะถือให้เขา give item โอเคเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยท่านผู้ชมก็พี่มีสองอันนะที่ไม่หายก็เพราะว่าพี่มีสองอันท่านผู้ชม ทีนี้เราจะได้ไอ้นี่มาท่านผู้ชมไอตัวคอกีตาร์นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเขาจะให้นี้มาท่านผู้ชม ใส่ถุงมือแล้วมันมองไม่เห็นอะ มันจะเป็นเขาเรียกนะคอกีตาร์ท่านผู้ชมเอาไว้ตั้งสายนะครับ เอาไว้ตั้งสายกีตาร์อันนี้เนาะลองไว้กันเลยอ่ะทีนี้เราก็ได้ครบสามชิ้นแล้วเนาะต่อจากนั้นท่านผู้ชมให้เราไปที่ไอ้นี่นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะถ้ำลับนะครับถ้ำดนตรีครับ ห้องนักดนตรี นี่นะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยลงมานะก็เข้ามาในน้ำวนนะครับเข้ามาในน้ำวนมาที่ The Depths นะครับผม แล้วก็ไปตก ปลาด้านนอกอ่ะให้ ได้หิน enchant นะครับติดไก่พัน ติดไก่พันชาวติกนะติดไก่พันชาวติกนะครับก็ใช้ไอตัวเบ็ดเนี่ยไป enchant ก่อนให้มัน เป็นชาวติกก่อนนะครับไปตกหินเนี่ยมันติดไก่พันชาวติกแล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับ เนี่ยพอมาใส่ตัวนี้เสร็จประตูถ้ำมันก็จะเปิดท่านผู้ชม ประตูถ้ำตัวนี้มันจะเปิดนะอ่ะไปลงไปครับ อ่ะเรียบร้อยเข้ามาด้านในละ หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ให้เรามา ที่หน้าเวทีเลยท่านผู้ชม หน้าเวทีเลย ทีนี้เราก็เปิด Totem Starfall นะครับ Totem Starfall นี่พี่มีอยู่สิบอันเลย เปิดปุ๊บ ปึ้ง อ่าหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ให้เรา กดที่กีตาร์นะครับ กีตาร์แล้วก็ ตีกลองฮะ แล้วก็ร้องเพลงครับ ปุ๊บอ่า หลังจากนั้นเขาจะ warp เข้ามาในห้องนี้ให้เราท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าห้องอะไรนะครับ เนี่ยในห้องเนี้ย ห้องรับ quest สุดท้ายท่านผู้ชม quest สุดท้าย อ่าถ้าสมมุติว่าไม่เคลียร์ไอ้ภารกิจของไอ้ผีสองตัวนั้นน่ะแล้วก็ quest เมอร์ลินเนี่ยก็ไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้นะครับก็กระโดดเข้าไปครับ ปุ๊บ นี่ตัวนี้ มาคุยกับเขา เขาจะให้ quest มาท่านผู้ชม quest บอกเลยว่ายาวเหยียดมากครับ อ่ะ accept quest โอเคก็อันแรกนะเรามีแล้วเนาะก็สำหรับไอตัวของอันแรกเนี่ยที่ต้องส่งให้เขาเนี่ยเราได้มาจากไอตัวเมอร์ลินแล้วเนาะแล้วก็ไอ quest ที่สองเนี่ยไอตัวที่สองเนี่ยได้มาจากผีที่มันอยู่บนเกาะทางเหนือท่านผู้ชม ที่มันอยู่บนสูงๆอะเกาะหิมะนะครับแล้วก็ของชิ้นที่สามเนี่ยเราได้มาจากไอตัวผีที่มันอยู่เกาะคำสาปครับไอเบ็ดคาตูลูนะฮะแล้วก็ไอตัว Lunar Scrap เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูท่านผู้ชม Lunar Scrap นี่ก็ สามารถตกได้ใน The Depths เลยนะเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับเดี๋ยวพี่ warp ออกก่อน อ่ะ นี่นะครับ เนี่ยพี่ตกไอตัว scrap นะครับผม Lunar Scrap ได้ในนี้เนาะ ก็สำหรับไอตัวเบ็ดที่ติดกลายพันธุ์ลูน่านะผู้ชม เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เบ็ดที่พี่ใช้ตกนะที่ตก scrap ติดลูน่านะครับเนี่ยท่านผู้ชมเบ็ดนี้ด้วยนะฮะ Event Horizon ตัวนี้ก็มีโอกาสติดลูน่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมติดกลายพันธุ์ลูน่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกเบ็ดหนึ่งนะผู้ชม อ่ะโอเคอีกเบ็ดหนึ่งก็เป็นเบ็ดนี้นะผู้ชมเบ็ด Astral นะครับ เบ็ด Astral มีโอกาสติดลูน่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็มีสองเบ็ดเนาะ อ่ะเนี่ยพี่ตกได้ตรงนี้นะครับแต่สำหรับใครนะที่แบบว่า เอ่อตกไม่ติดไอ้กลายพันธุ์ลูน่าสักทีนะเราก็ตกเอาแค่ scrap ก็ได้แล้วก็ไปประเมินปลาให้มันติดลูน่านะก็พี่มีเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผู้ชมไอ้ scrap เนี่ยปกติมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ติดกลายพันธุ์ลูน่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ เอาไปประเมินได้นะพี่คิดว่านะครับเอาไปประเมินได้ เนี่ยพี่ตกได้ตัวเนี้ยแล้วก็เวลาตกเนี่ยให้ใช้เหยื่อขยะนะผู้ชมเหยื่อลบโชคนะครับ เหยื่อลบโชคโอเคนะ แล้วก็ตัวนี้ท่านผู้ชมโนวาเรซินนะครับไอตัวเรซินเนี่ยเราก็ไปตกที่เกาะมัชโกฟนะเดี๋ยวพาไปดูด้วยนะครับ อ่ะมาแล้วท่านผู้ชมก็นี่นะครับ ที่ตกเรซิน ตอนพี่ตกพี่ก็ยืนตกอยู่ตรงนี้นะครับยืนตกตรงเนี้ย ก็ต้องเปิดไอตัวนี้ด้วยนะออโรราด้วยนะครับเพราะว่าออโรราเนี่ยมันเพิ่มโอกาสตกให้มันติดปลาหายากนะมันเป็นของระดับ secret ก็ตกบริเวณนี้เบ็ดที่ใช้ตกท่านผู้ชมก็เป็นเบ็ดนี้นะครับ อ่าบางคนเรียกเบ็ดดาวตกนะบางคนก็ เรียกไอ้นี่เซลูเลียนนะครับเบ็ดเซลูเลียน แต่ส่วนใหญ่เรียกดาวตกนั่นแหละก็เบ็ดนี้หาได้ในถ้ำน้ำเงินนะท่านผู้ชมถ้ำน้ำเงินก็เบ็ดนี้มันมีโอกาสติดกลายพันธุ์ โนวานะครับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมแล้วก็อีกเบ็ดหนึ่งที่ติดกลายพันธุ์โนวาก็จะเป็นเบ็ด Lord of the Cosmos นะครับมีโอกาสติดโนวาอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็มันมีตัว Starfall นะครับก็มีโอกาสติดกลายพันธุ์โนวาเหมือนกันแต่พี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับมีโอกาสติดโนวาเหมือนกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับ Event Starfall แล้วก็มันมีเหยื่อชนิดหนึ่งครับผู้ชมมันชื่อว่า Starlight Worm นะครับ Starlight Worm ที่ใช้ไปหมดแล้วไม่มีให้ดูแล้วนะครับใช้ตกไปหมดแล้วไม่ออกเลยนะผู้ชมเกลือมากเกลือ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 นะผู้ชมก็ของอย่างที่ห้าเนาะสอนไปแล้วเนาะก็คือตกตัวนี้นะครับเรซินติดกลายพันธุ์โนวานะครับแล้วก็ของอย่างที่เท่าไหร่เนี่ย อ่าด้านบนเนี้ยด้านบนเนี้ยนะผู้ชม quest หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอัน quest ห้าอันเนี้ยคือตามหาของมาส่งเนาะส่วน quest เนี่ยนะผู้ชมสาม quest เนี้ย ตัวบลูฟนะครับบลูฟิตเนี่ยตัวเนี้ยก็ติดกลายพันธุ์ตัวเบสเซตนะครับผมตัวเบสเซตเนี่ยก็เป็นกลายพันธุ์ของ เบ็ดนี้นะผู้ชมเบ็ดวินอิลิเมนทัลตัวนี้นะครับ เนี่ยเราต้องไปตกไอตัวบลูฟนะครับให้ติดกลายพันธุ์เบสเซตบลูฟเนี่ยมันมีที่เรียกอยู่นะท่านผู้ชมเขาเรียกที่เสกใช่ไหม เนี่ยผู้ชมมันมีที่เสกอยู่นะครับเนี่ย เราสามารถหาได้จาก ตอนนี้นะที่หาได้นะมีสองทางก็คือ ร้านค้ารายวันนะครับที่มันอยู่ข้างๆเกาะแรกอะตรงนั้นอะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตัว Uncle นะครับไอ quest Uncle ที่อยู่เกาะ Sunstone นะครับ เวลาเราแลกของเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ตัวนี้มา แล้วก็ก่อนหน้านี้เลยล่าสุดนะครับมันจะมีโค้ดโค้ดหนึ่งที่ให้ตัวที่เสกปลาตัวนี้มานะครับ แต่โค้ดนั้นอ่ะมันหมดอายุไปละมันใช้ได้แค่วันที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่เนาะ แล้วก็เรียกบรูปมานะครับแล้วก็มาตกให้มันติดตัวกลายพันธุ์ Blessed อันนี้เป็น quest ตกปลานะ สาม quest นี้เป็น quest ตกปลาห้า quest ด้านบนคือ quest ส่งของเนาะ อ่านี่เนาะ แล้วก็กดเรียกไปเลยนะครับถ้าใครมีนะถ้าใครจะตกนะครับกดเรียกไปเลยแล้วก็ แล้วก็ไปตกเอาใช้เบ็ดลมไปตกเอานะครับผมให้ติดกลายพันธุ์ตัวนี้นะ Blessed นะครับโอเค ต่อไปท่านผู้ชมก็เป็น Colossal นะครับผม Ethereal Dragon นะครับก็ตัวนี้มันเป็นปลาหายากปลา secret ใช่ไหมมันเป็นปลาที่แบบว่ามันอยู่ในถ้ำแดงกับถ้ำน้ำเงินอ่ะมันมีโอกาสเกิดที่ถ้ำแดงถ้ำน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้ต้องทำให้ติดกลายพันธุ์ Celestial นะ มันไม่รู้พี่มีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ อ่ะพี่ไม่มีท่านผู้ชม มันจะเป็นปลาแบบนี้ท่านผู้ชม เนี่ยจะเป็นปลาสีแบบเนี้ยตัวขาวแบบนี้ท่านผู้ชมก็สามารถไปตกได้นะในถ้ำแดงแล้วก็ถ้ำน้ำเงินนะครับผม ให้พาลงไปดูไหมไม่ต้องพาก็ได้มั้งน่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับ โอเคนะ ตัวนี้ครับ Colossal Ethereal Dragon นะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายท่านผู้ชม string นะครับอันนี้ก็เป็นเส้นด้ายนะสามารถตกได้ที่เนี่ยครับ Desolate Deep นะครับก็สำหรับวิธีไป Desolate Deep เนาะ ก็มันไปจุดเดียวกับถ้ำมาแหละอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าท่านผู้ชม แล้วก็เสกเรือนะครับผมไปที่ตรงทุ่นนะครับตรงทุ่นทุ่นดำน้ำอ่ะอ่ะตรงนี้เป็นเกาะ Enchant เนาะก็มาทางขวานี่ครับมาข้างหลังเกาะ Enchant นั่นแหละครับ มันจะมีทุ่นอยู่ เนี่ยผู้ชม อันนี้คือทุ่นเนาะ ปึ๊บ อ่ะทีนี้เราก็ลงไปครับผม อันไหนๆก็ลงมาในนี้แล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูไอตัว Ethereal Dragon ด้วยนะครับ เนี่ย Ethereal Dragon เนี่ยมันต้องเคลียร์ภารกิจเปิดถ้ำนะท่านผู้ชม ไปหาดูคลิปได้นะครับแล้วเวลาเข้าเนี่ยเราก็เข้าด้านนี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชม อ่ะในนี้ก็คือถ้ำน้ำเงินเนาะเวลาตัว Ethereal มันเกิดเนี่ยมันก็จะเกิดตรงนี้ครับ มันมีโอกาสเกิดตรงนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับในถ้ำแดง เดี๋ยวผู้ชมแล้วก็เวลามันเกิดเนาะ มันจะเกิดตัวนี้นะครับ โอกาสเกิดมันเกิดตัวนี้ ก็ดูชื่อด้วยเนาะเวลามันเกิดเนี่ยเช็คชื่อมันดีๆนะท่านผู้ชมโอเคนะ เดี๋ยวพาไปดูจุดตกเส้นด้ายนะท่านผู้ชม ก็ที่พามาดูตัวนี้นะก็คือตัวนี้นะครับ quest นี้นะครับ Colossal Ethereal Dragon นะครับ อ่ะก็เข้า Desolate Deep แล้วเนาะ อ่ะที่นี่นะผู้ชมที่นี่นะครับแล้วก็ไอตัวนี้ต้องใช้กลายพันธุ์ Serenade นะไอตัวกลายพันธุ์ Serenade เนี่ยสามารถใช้กีตาร์ตัวนี้ตกได้นะผู้ชม แล้วก็อีกเบ็ดหนึ่งนะเป็นเบ็ดกีตาร์ดำนะผู้ชมเป็นกีตาร์ดำ โอกาสออกมันแค่สองเปอร์เซ็นต์เองนะผู้ชมโอกาสออกยากมากนะครับสำหรับกีตาร์ดำอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยผู้ชมเบ็ดเนี้ยโอกาสติดกลายพันธุ์ Serenade มันแค่สองเปอร์เซ็นต์เนาะแนะนำ ให้ใช้กีตาร์ฟ้า ถ้าใครไม่มีกีตาร์ฟ้านี่โอกาสตกได้น้อยมากๆเลยนะท่านผู้ชมน้อยมากๆเลยอะเห็นใจเลยอะตกได้นะ ตกเส้นได้แล้วก็เหยื่อที่ใช้นะครับผมก็เป็นเหยื่อลบโชคนะครับเป็นเหยื่อขยะลบสองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ก็เป็นการสอนหาของเนาะทั้งหมดท่านผู้ชมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเงินห้าสิบล้านนะครับเปย์เข้าไปก็ได้กีตาร์มาเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้สำหรับการสอนทำ quest เบ็ดกีตาร์ใหม่ท่านผู้ชม ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวคืนนี้พี่จะรีบทำให้เสร็จนะครับ ไม่ใช่คืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะรีบเคลียร์ quest ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเอากีตาร์มารีวิวให้ดูเนาะโอเคก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย